ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย True Daikin LMG Insurance คาตอส Toyota Leasing Thailand Smart Heart
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะกับรายการ Bangkok United TV Season 3 Together Stronger Higher ครับ และตอนนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับผมอยู่ที่รังเหย้าของเรานั่นเองนะฮะนั่นคือสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่นะฮะมันหลังจากที่เราเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดเป็นแมตช์ที่สุดมันมากนะฮะแล้วเราได้ 1 คะแนนนั่นคือการเสมอเขาถือว่าเป็นแมตช์ที่แบบ สำคัญในการที่เราจะไปลุ้นแชมป์แน่นอนนะฮะว่าแมตช์เนี้ยถ้าสมมุติว่าเราแพ้เราจะต้องตามหลังเขา6แต้มนะฮะแต่ตอนนี้เราตามหลังเขาแค่ 3 แต้มนะฮะเราเล่นมาทั้งหมด 21 นัด เรามี 49 คะแนนนะฮะตามหลังเขาอยู่ 3 คะแนนเท่านั้น และนำห่างอันดับ 4 อยู่ที่ 11 คะแนนนะฮะ และตอนนี้นะฮะผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมบรรยากาศการซ้อม ว่าเป็นยังไงนักเตะใหม่ที่เข้ามานะฮะมาเชน่าปัดสมัครลาด แล้วก็มานูเอลทอมนะฮะตัวใหม่เลยนะฮะเราจะมาดูเขาซ้อมว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะลึก นอกจากปัดนอกจากนักเตะใหม่นะนักเตะเก่าแล้วก็สตาฟโค้ชด้วยเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันดีกว่าครับไปเลย
ตอนที่เป็นมกรุงเทพเนี่ย
เคยอยู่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 
ใช่ตอนนี้ทีมมี ความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน
โอ้ เป็นไงบ้างไหนโชว์ท่า dab dance หน่อยทำยังไงบ้าง
ก็เราก็จะมีสามตบมือกันสามที
ทำกับแคมป์
นี่ หนึ่งสองสามไหว้แล้วก็ อะไร
คิดว่าเท่ไหม
คิดว่า มึงถามทำไมเนี่ย เราต้องฆ่ามันฆ่าบอลไก่ฆ่าบอลไก่ฆ่าบอลไอ้กูไม่ฆ่ากูไม่โกงจะไปแล้ว
สนับสนุนโดย